นั่นแหละ สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน สบายดีตอนเช้าพี่น้องเนาะ
ตอนนี้เฮามาโฮงเฮียนบ้านเฮาพี่น้อง สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนสวยๆ พี่น้องจ๋า
มื้อนี้เฮาก็สิมา เฮาสิมาแจกเนาะ เฮาสิมาแจกเสื้อแล้วก็แนวกิน
ให้เขานั่งอ้อมบ่
แต่ว่าแจกเสื้อเนี่ยสวรรค์บ่ฮู้ดอกเนาะว่าเป็นของไผ เพราะว่าอันนี้คือผ่านอำมาลา แต่ว่าอันนี้อำมาลามอบให้สวรรค์น่ะ
ไปคนละ
เอาเสื้อแบบว่าไซส์ M ไซส์ S ไซส์ L นะมาวัดเด็กๆ เนาะตอนนี้นะ แล้วเฮาก็สิเมือเอาเสื้อมาอีก
แม่น
ก็คือมาวัดว่า มันสิถืกคนใดถืกไซส์ใด แล้วก็คือจั่งสิเอามาถืกว่าคนละจักโตนะพี่น้อง
แม่น แต่ว่านักเรียนอยู่ในนี้ก็บ่ได้มีผู้โตใหญ่ดอกพี่น้อง มีแต่ผู้โตน้อย
นี่เสื้อก็เป็นเสื้อยืดเนาะ
ๆ นักเรียนประถม
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนเนาะ แต่สวรรค์บ่ฮู้ว่าเป็นไผ
แม่น
ขอบคุณมากๆ
อันนี้คือผ่านทางอำมาลาเนาะ ปันกันคนละหน้าที่พี่น้อง อำมาลานางก็ยังเฮ็ดกิน
ยังเฮ็ดกับข้าวอยู่ทางนั้นน่ะเนาะ
เฮ็ดกับข้าวสิเอามา พอดีเด็กๆ เลิกโรงเรียน แล้วก็กินข้าวเที่ยงเลย
เลยเนาะ กินข้าวแล้วแล้วก็บ่อยากเมือก็อยู่ต่อ
แม่น อันนี้เพิ่นก็ยังสอนอยู่พี่น้อง
แต่ว่าเด็กๆ น่ะยังสอนอยู่
เขาบ่ทันเลิกเล่นบ่เนี่ย
ยังว่าซั่น
ยังบ่ทันเลิกเล่น เขาเจ้ายังสิเลิกเล่นอยู่
เฮาเอาเสื่อมาวัดแล้ว แล้วเฮาก็สิลงไปเอาสาดอยู่วัดเนาะ มากะเกียมสถานที่ไว้ถ่า แล้วเฮาก็สิได้เมือ
พอดีอำมาลาแล้วก็มาแล้วก็แจกเลยพี่น้อง
แม่นแล้ว
ตอนนี้ก็มีแต่
ไปเบิ่งเด็กน้อยเฮียนปะพี่น้อง
รอเด็กๆ เลิกเล่นซะก่อน โฮงเฮียนหลังนี้เคยเฮียนแต่น้อยๆ พุ้น
แต่ว่าเฮาก็มาทาสีใหม่
แม่น
แต่ยังน้อยสวรรค์ถืกไอ้ในหมากแต้น้ำคุกเข้าก็อยู่ในนี้แล้ว
เฮียนตั้งแต่อยู่ห้อง ป.1 จนจบพี่น้อง นักเฮียนในนี่นะมีอยู่
บางคนก็ปิ้นงอนใส่ในครู
นักเฮียนก็บ่มีผู้โตใหญ่ดอกพี่น้อง
ได้จักโตแล้ว
มีแต่คนน้อยๆ ก็เดี๋ยวเหลือหนึ่ง
เก่ง
ซี้มือจนเบิดเถอะว่า สอนนักเฮียนนี่ตลกเลยพี่น้อง
มันขึ้นอยู่กับคนเลยเนาะ บางคน คนที่แบบว่าอารมณ์ดีที่แบบว่าเข้ากับคนได้ง่ายๆ อะ ก็สิแนมว่ามันเป็นคน ก็สิแนมว่าตลก
แต่ว่า
แต่สำหรับแบบว่าคนที่บ่มักเด็กน้อยแบบว่าใจฮ้ายนี่ สิแนมอีกแบบหนึ่งว่าเป็นตารำคาญ เว้าแล้วมันบ่ฮู้เรื่องเนาะ คนมันก็สิมีหลายแบบพี่น้อง
แต่ว่าหลักๆ ก็สิเป็นพวกครูผู้หญิงนะพี่น้อง เข้ากับเด็ก เด็กๆ ได้ดี
แต่ก็คิดว่าคือสิใจมักเลยแหละเนาะ จังสิได้มาสอนเด็กน้อย คันบ่มักคือสิบ่เฮียนมาเป็นครู
แม่น
ຢ່າໄປຫາຕີລູກຕີເຕົ້າເຂົາເດີ້ ໄປເປັນນາຍຄູກະ ລູກໃຜໃຜກະແພງ.
ໂອ້ ຕະກີ້ນີ້ຄັນບໍ່ໄດ້ເຈີອີ່ຫຼີເດ້ພີ່น้องเอ้ย ຊັ້ນບໍ່ເປັນໜັງສືອີ່ຫຼີ. ແຕ່ວ່າຄັນສອນຕະກີ້ ຄັນບໍ່ໃສ່ໃຈແນ່ບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ.
ບາງເທື່ອເພິ່ນຮ້າຍເພິ່ນຕີກໍຍ້ອນເພິ່ນຢາກໃຫ້ໄດ້ເນາະ. ແມ່ນ. ສະໄໝແຕ່ກ່ອນ ນັບເລກບໍ່ຮອດ 100 ກໍຖືກຕີ ສອນຜ່ານມາແລ້ວ.
ຕະກີ້ຮຽນວ່າຊິບໍ່ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ແຕ່ບັດເຈີໜັກໆ ເປັນເອງ.
ແລະສະໄໝກ່ອນມັນກໍເລີຍມີນັກຮຽນເກັ່ງ ແຕ່ວ່າມາປັດຈຸບັນນີ້ນະ ເດັກນ້ອຍນະ ເຖິງຊິບໍ່ຕັ້ງໃຈຮຽນເຮັດຫຍັງກະ ນາຍຄູເຂົາກໍບໍ່ກ້າຮ້າຍເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ກໍເວົ້າຢູ່ສ່ຳໜຶ່ງ ຄັນເວົ້າແຮງພັດໄຫ້ ດຽວເມືອບອກພໍ່ບອກແມ່ພັດວ່າ.
ແມ່ນ.
ເພາະສະນັ້ນແຫຼະ ໄດ້ບໍ່ໄດ້ມັນກໍເລື່ອງຂອງເທີ ເຂົາມີໜ້າທີ່ສອນເນາະ. ຢາກຮຽນກໍຮຽນ ບໍ່ຢາກຮຽນກໍແລ້ວແຕ່ ຊິຕັ້ງໃຈ ມັນຂຶ້ນຢູ່ກັບໂຕເຮົາເອງວ່າເຮົາຊິຕັ້ງໃຈຮຽນບໍ່ເນາະ.
ແມ່ນ. ແຕ່ລຸ້ນບ່າວແປັບນະ ຜູ້ປຶກກໍປຶກອີ່ຫຼີອີ່ຫຼໍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລຸ້ນຊຸມື້ນີ້ນະ ສ່ວນຫຼາຍນະປຶກ ເຖິງຊິມີເທັກໂນໂລຢີອີ່ຫຍັງເຂົ້າມາຫຼາຍກໍຊ່າງເນາະ ບໍ່ຄ່ອຍຮຽນໜັງສື.
ແຕ່ເຂົາ
ມີໂທລະສັບກະຫຼິ້ນແນວອື່ນ ຢ່າງເຊັ່ນຫຼິ້ນເກມບໍ່ ເບິ່ງຄລິບວິດີໂອນັ້ນອັນນີ້ ແຕ່ມັນບໍ່ສະຫຼາດເນາະ. ໜ້ອຍຄົນທີ່ບ້ານສະຫວັນແຫຼະ ຫຼິ້ນໂທລະສັບເດັກນ້ອຍສະຫຼາດເນາະ ສ່ວນຫຼາຍນະ.
ແຕ່ກີ້ມັນ
ບໍ່ຄ່ອຍຮູ້ເລື່ອງ.
ແຕ່ກີ້ບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍມີໂທລະສັບຫຼິ້ນພີ່ນ້ອງ. ຄັນຄືຮຽນກໍມາຕັ້ງໃຈຮຽນຢ່າງດຽວ.
ສະຫຼຸບວ່າໝໍນັ່ງໃນນີ້ນະ ຟັງເຮົາ ບໍ່ໄດ້ຟັງນາຍຄູ.
ນັກຮຽນເທົ່າໃດ 29 ຄົນບໍ ເທົ່າໃດ?
ແມ່ນບໍ? ຍັງບໍ່
25 22 ບໍ? ມາ ບໍ່ມາສອງຄົນ. ຕອນນີ້ຍັງບໍ່ທັນເລີກຫຼິ້ນ.
ເຮົາຂໍເຂົ້າໄປນັ່ງໃນນີ້.
ວິທີລົບເລກ ຄັນບໍ່ຢາກນັບໝາກຫີນ ເຮົາຕ້ອງຂີດ 17 ລຽງລົງກະດາດເດີ.
ເພິ່ນສອນຖືກເດ້ພີ່ນ້ອງ.
6 7 8 9 10 11 12 13 14 15.
ອັນນີ້ຄືການສອນຂອງນາຍຄູ
17 ໄດ້ລົບອອກເທົ່າໃດ?
ໃນບ້ານ.
ຮະ? ລົບອອກ 8 2 4 6 8 ຍັງເຫຼືອ ຮະ?
<laughs>
ຍັງເຫຼືອ 11 ເຂົາວ່າ 17 ລົບອອກ 8 ເຫຼືອ 11 ເຫຼືອ 9 ຕົບມືຊົມເຊີຍ.
ແລ້ວນະ ແຂວບໍ່ມີ
ເຫຼືອ 9 ແຕ່ຈື່ ຄັນເລກເຖິງ 10 ຈື່ເລີຍເດີ ຈື່ 1 ແມ່ນບໍ່?
ພຸ້ນ ນ້ອງທິບພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ຮຽນເກັ່ງ.
1 ມາບວກກັບ 1 ເປັນ
ນ້ອງທິບນີ້ຮຽນເກັ່ງຢູ່.
2 3 ລົບອອກ 2 ເຫຼືອ 4 3 ລົບອອກ 2 ເຫຼືອ 4.
<laughs>
3 ລົບອອກ 2 ເຫຼືອ 1. ຕົບມືຊົມເຊີຍ.
ຜູ້ໜຶ່ງຢາກເຫຼືອ 1 ຜູ້ໜຶ່ງຢາກເຫຼືອ 0.
ບ້ານນີ້ນະ ຂະນ້ອຍ
ຂະນ້ອຍເລີຍໆ.
ถืกบ่ถืกเสนามากี่กาหมู่ซี่ซี่นำ บาดนี้ยังจักบั้ง
แต่ว่าบ่ทันได้เลิกเล่นพี่น้อง เดี๋ยวรออีกจักหน่อย ให้เพิ่นเลิกเล่นจั่งสิเอาเสื่อเข้ามาวัด กับเด็กๆ ก็สิได้โง่ออกไปเอาอะเสื่ออยู่นาอีกพี่น้อง เดี๋ยวรอเพิ่นเลิกเล่นก่อนจักหน่อย อากาศมื้อนี้ก็แดดแดดพี่น้อง เริ่มฮ้อนเริ่มแดดแล้ว เดี๋ยวก็ได้เกี่ยวข้าว
อู้ จุดเขียวพี่น้อง ลืมใส่แขนยาว
แดดฮ้อน
เดี๋ยวซุมเฮาสิมาเอาสาดอยู่วัดเนาะ ไปปูให้เด็กๆ วัดกับโฮงเฮียนมันติดกันทุกคน
แม่น เอาขึ้นไปจักสามสี่ห้าผืนนี่ก็ได้หรอก เพราะว่าเอาไปปูพุ้นแหละ ทางบ่อนมันฮ่มพุ้นแหละพี่น้อง บ่อยู่ฮ่มมัน ไม้ก็อยู่ฮ่มทางนอกก็ได้
อยู่ฮ่มคอกแหละ
เฮายาคูบ่อยู่กันบ่
เอาสาดมาอยู่ใส่ซะแม่
อยู่ห้องตัวพุ้น
ยาคูไปใส่บ่แก้ว โอ้ ยืมสาดแน่เด้อ ยืมสาดไปโรงเรียนแป๊บเดียว
เพิ่นอยู่
เอาพื้นที่ใหญ่ๆ เนาะ
อันนี้เป็นห้องไว้ของพี่น้อง เก็บของ
บ่ใหญ่ปานใดแต่ในนั้น สุดท้ายมันก็ปูสองข้างคือเก่า เอาพื้นเรียวๆ น่ะนะแม่ พื้นแบบน้อยๆ ยาวๆ เด้ แบบว่าสู้เฮากับปูแล้วเขาก็นั่งคนละข้างเด้
พื้นใหญ่ลงก็ได้
ก็ได้
เออ
พอเราบอกกับยาวดอก
เอาพื้นยาวดี
โอเค มาค่ะ
จักพื้นอยู่นะ
สอง
สอง
สองพื้นบ่
เดี๋ยวสิเอาขึ้นไปโฮงเฮียนบ่เลยพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตถือสาดก่อนนะทุกคน
อันนี้ให้เด้อว่าซื่อๆ เด้อนี่นะเด้อ อันม้วนน้อยๆ นะก็ S คือกันอันนี้แบบเนาะ
ส่ำกันเบิดนี่
นี่นะส่ำกันเบิดนี่นะ
คนหนึ่งนะใส่ S เหรอ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ใส่เด้คนหนึ่ง
แปดบ่
สองก็ไว้มันเลย
บ่ให้
อันนี้คู่เอาไว้
<laughs> บ่ เขาก็เป็นไส้เป็นไส้อยู่แท้กะ นี่ก็ไส้น้อยอะ
แต่มันผู้หญิงผู้ชายเดี๋ยวนะมันสิ
เออ
มันแสดงว่าเด็กน้อยผู้หญิงแถวนี้น่ะสิ M เบิ่งนะ
มันสิได้ส่ำนี้แหละ แม่หญิงเนี่ยได้ส่ำนึง
พอดีนั่นนะ
พอดี แต่ผู้ชายเดี๋ยวมันก็สิไม่ใช่ผู้ใหญ่แน่
มีแต่หมอเดชนั่นแหละใหญ่กว่าหมู่แนมไปเนี่ย
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
หมอผ้าเนี่ยใช่อัน S เนี่ย
M มันผู้ชายไหน
M บ่
สาม สี่
อ่ะ ลูกยืนขึ้น
เจ็ด แปด เก้า
เออ
เก้า หมอน่ะก็ L
เออ หมอน่ะใหญ่กว่าหมู่นะ หมอเดชนะ
ผู้นั้นน้อยกว่าหมู่ ป.2 สิซ้ำ ป.1 ຫັ້นแหละ
ทิพย์กับพวกนี้เขายาวๆ มันน่าสิได้แอว
เอาใหญ่เลย
แบบนี้เนาะ แบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใหญ่ก็ใส่แล้วเด้อ คันเอื้อยให้ แนมเบิ่งแบบว่าคือจั่งเขาก็น้อยๆ อยู่ แต่แบบว่าเขาสูงๆ ค่ะ เด็กน้อยผู้หญิงอะเนาะ
แม่น
น่าสิเป็นไซส์ L แม่นบ่วะ วัดเบิ่งเด้อ ทิพย์ยืนด้วย
ไอ้ทิพย์มันน้อยอยู่เด้ ไอ้ทิพย์
พอดี เพื่อใหญ่ปีหน้า
เฮาแทกคืออยากใหญ่บัดเฮานุ่ง
แม่น บัดนุ่งนะมันก็พอดี
บัดนุ่งมันพอดี
ส่ำเสื้อสวรรค์นุ่งประมาณนี้ เดฟ เจ้าสิบ่ได้ใส่ XL พุ้นบ่ซะ
<laughs> เออ พอดี พอดีนั่นนะ เออ
แม่นบ่ มันมีแต่
มันมี บ่ มันมีเสื้อนี่เด้ มีเสื้อขาวนำ
มันบ่พอดีก็เมื่อให้เนาะ
บ่มีน้อง
ให้น้อง
มีน้องให้หลาน
บอก บ่มีน้องก็บอกแม่สุโตผลิตใหม่เลย
บ่มีน้องก็ให้หมู่
ใส่ได้อยู่ดอก
ให้น้อยมีน้อง น้อยมีน้อง
ให้น้องเฮ้ย ให้เจ้า
น้องสุโตเอาไว้นำหลัง
ถ้ามีน้องนุ่งบ่ได้บ่ให้
น้องบ่ได้มาเข้าโรงเรียนเฮ้ยเนาะ เออ มาแจกให้ผู้มาเฮียนแบบนี้น่ะ โอเคพี่น้อง แล้วเดี๋ยวสิเมือเอาเสื้อเนาะ แล้วขึ้นมาแจก
เด็กๆ ถ้าจักหน่อย พอดีเขาเจ้าออกเลิกเล่น
ไป เขาออกแต่ห้องนี่แจกหมดเลย ไป มาแล้วแม่ เลิกเล่นกับพ่อนี่
โอ้ ไปซื้อแซวๆ
ตะกี้หั้นนะเนาะ กระซังรถประกันกัน บัดฮอดยาม
แม่นอีหลีหั้นแหล้ว
เดี๋ยวพี่น้องนี่นะสิออกไปเอาเสื้อ
ปูสาดก่อน จังเมือ ผัดบ่อนเข้าเล่น บัดนี้แม่จัน บ่อนปูสาดนี่นั่น
เงินนะเก็บไว้โลด เงินนะ ไว้ซื้อมื้อหน้า สิเอาแนวกินมาแจกอยู่
จรวด
บ่ต้องซื้อกะย่ามื้อนี้นะ
แม่จันปูได้ใส่
ปูนอนตัวนี้โลด
บ่ได้ใช้แฮง บ่ได้ใช้แฮงงานเด็กน้อยเด้อพี่น้อง เอง
เขาบ่ได้ยาก เขาละพื้นก็ดอกพี่น้องเอ้ย
โอ้ย มื้อนี้ชุกสิมานั่งเตียงบ่ บ่แม่นบ่ บ่แม่นบ่ ชุกไปเล่นบ่ เออ
มีฮอดบ่อนสิอยู่บ่ซะ มาปูนะแม่นี่ เออ ปูยาวๆ ไปแนวนี้ลูก มันสิบ่แดดบ่ อีร้อยปูสองข้างเบิ่ง เอ้ยสิบอก
มาปูนำกัน
ปูเซิงๆ ปูเซิงๆ
เซิงได้แบบนี้ ดีๆ
มันคือแดดแค่นี้
ผู้ยืนกะไดเขาสิปูสาดกะดี
มันคือแดด สิปูยังสิบ่ คือบ่ปูสองข้างสิ เออเนาะ
ปูตั้งวงโลด ให้เขาปิ้นหน้าเข้ากันนี่ บ่ ให้เขาปิ้นหน้าเข้ากันเลยนี่
ปูทั้งขวางบ่
เออ ตัวนั้นนะ ตัวนั้นนะ ปูต่อมาเลย เออ
ให้เขานั่งวงมนเอาโลด
พอบ่นี่
อ่ะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวสิลงไปเอาเสื่อกับแนวกิน แล้วสิโง่ขึ้นมาอีกพี่น้อง
พี่น้องจ้าเนาะ ก็คือมาวัดใส่เด็กๆ แล้วก็เอาสาดมาปูกาเกียมสถานที่ไว้ให้นางเนาะ สถานีต่อไปกับพุ้นละ ทีมอำมาลา แล้วก็มีเจซีสาวร้อยสิมาแจกเนาะ ไปเบิ่งอยู่พุ้นละพี่น้อง ต่อมาคราวนี้สวรรค์สิได้เมือหาเอาเสื่อก่อนเนาะ ขนของมาพร้อม
แม่น
สิได้ขออนุญาตลาก่อนเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสวรรค์เด้อพี่น้องเนาะ ลาแล้ว
สบายดี พ้อกันคลิปหน้า ไปเบิ่งทางช่องอำมาลา ช่องสาวร้อยพี่น้อง
แม่นแล้ว